โอเคไหมครับไม่มีเจ้าของกิจการคนไหนที่รองานหรอกครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจกับการเป็นพนักงานมันต่างกันตรงนี้เป็นพนักงานมันคือมีคนมอบหมายงานให้ มีคน assign งานให้แล้วเราก็ทำตาม งานที่เขามอบหมายให้แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณต้องสร้างงานขึ้นมาเอง โอเคไหมครับข้อที่2ครับคือวิธีการเช็คว่าเราทำมีประสิทธิภาพคือเราติดตามดีไหม นะครับ เราตาม downline ดีหรือเปล่าดูยังไงนะครับ เรื่องแรกเลย เราสามารถทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาฟังลิงก์และมาประชุมได้ไหม นะครับเวลาเราไปทำเคสเนี่ยเราทำให้คนฟังลิงก์ได้ไหม มาประชุมได้ไหมคือก่อนที่เขาจะมาประชุมนะเขาต้องฟังลิงก์ก่อน สำหรับผมนะ ก่อนที่จะมาประชุมแบบต่อเนื่องต้องทำให้เขาฟังลิงก์ก่อนคนที่เขาไม่ฟังลิงก์ คือคนที่ไม่ค่อยฟังลิงก์เนี่ยยังไง ไม่ค่อยได้มาประชุมเลยงั้นเราต้องเคลียร์ความคิดให้ดีนะครับทำยังไงให้คนฟังลิงก์และมาประชุม เรื่องแรกเลย คุณต้องเอาจิตวิญญาณไปทำนี่ใช้คำนี้เลยนะ อย่าไปแต่ตัวเอาวิญญาณไปด้วย <laughs> คือบางทีเนี่ย ผมนั่งดู downline ทำงานเนี่ยบางเคสเนี่ยแบบ มาแต่ตัวนะครับวิญญาณอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคือแบบ monotone อ่ะ เล่าแบบเนิบมากแล้วแบบ ผมเป็น upline ผมแม่งยังจะหลับเลย <laughs> protect แม่งไม่เหลือนึกออกว่า ผมนั่งแม่งแบบกูจะหลับแล้วมึงช่วยแบบตื่นเต้นหน่อยได้ไหมวะนะครับ คือบางครั้งเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วก็รู้เลยว่าแบบถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับกาแฟไหมครับต้องเบอร์ดี้กาแฟกระป๋องแบบพี่บุ้งนะครับ12 บาทนะครับ มันต้องอารมณ์นั้นเลยอ่ะคือ คุณต้องตื่นเต้น มันต้องคิดเลยว่าแบบช็อตเนี้ยนะเวลาเรานั่งคุยกับเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเกิด activity อะไรขึ้นมาเนี่ยเขา spark ขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาแตกตัวได้แล้วไปเจอแบบนึกออกว่าโอ้โหมันต้องคิดจินตนาการแบบนั้นมันจะทำให้คุณตื่นเต้น ทุกเคสมีความหมาย อย่าไปคิดว่าแบบคนนี้แบบ ดูไม่น่า work มั้งดูไม่สนใจมั้งแล้วแบบคุณจะทำไม่เต็มที่เชื่อผมทุกเคสมีความหมาย ต้องทำยังไงก็ได้ให้เราแบบใส่เต็มทุกเคสอ่ะ คือเวลาผมง่วงเนี่ยตอนนี้เราก็อายุไม่น้อยแล้วนะครับชอบง่วงตอนบ่ายนะเป็นอะไรไม่รู้นะก็แบบเวลาง่วงๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ ต้องหาวิธีการจัดการผมก็กินกาแฟก็อะไรก็ได้อะให้มันแบบ ตื่นนะครับแล้วก็ วิญญาณก็จะอยู่ในร่างนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคตามนั้นนะต้องตื่นเต้นก่อนนะครับ สองคือ เราต้องทำให้เขารู้ว่าโปรเจกต์นี้มันเกี่ยวกับเขายังไง เวลาเราคุยกับเขาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจชีวิตเขาด้วย ว่า รูปแบบชีวิตเขาตอนนี้มันเป็นยังไงสถานการณ์ชีวิตเขาเป็นยังไงเขามีลูกเขางานยุ่งเขา อยู่ห่างพ่อแม่อยู่คนละประเทศกับพ่อแม่ คือคุณต้องหา pain point ของเขาให้เจอ โอเคป่ะ คนทุกคนมี pain point อยู่แล้ว ไม่มากก็น้อยจะมีกี่จุดก็แล้วแต่แต่มีแน่นอนทุกคนมี pain point อยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณหาเจอไหม หนึ่งคือคุณหาเจอไหมสองคือ เขามี pain point แล้วเขารู้สึกไหมว่ามันเป็น pain point ของเขาถ้าเขาไม่รู้สึกว่าเป็น pain point เขาจบอันนี้ยาก แต่ก็เขาก็มันก็จะมีคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย pain point นี่มันเป็น pain point จริงๆ เช่นเขาอยู่ห่างพ่อแม่พ่อแม่อยู่เมืองไทยตัวเขาอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาแล้วเขารู้สึกว่า ถ้าเลือกได้อะอยากอยู่กับครอบครัวแต่มันเลือกไม่ได้ เพราะอยู่ที่นี่รายได้เยอะกว่าอยู่เมืองไทยกลับไปเมืองไทยด้วยอายุตอนนี้ ไม่รู้จะทำอะไรให้รายได้เท่าอยู่อเมริกาแคนาดาแล้ว เป็นแทบโหไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ นึกออกปะก็ต้องอยู่นี่ยอม แลกอะเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นแล้วก็ส่งไปดูแลที่บ้านแต่ก็ต้องแลกด้วยการ ชีวิตที่มันหายไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันอะ เนี่ยคือ pain point โอเคไหมคุณก็ต้องคุยเรื่องนี้ว่าแบบธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่แบบคุณอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกอ่ะพอคุณสำเร็จนะคุณกลับไทยคุณอยู่ไทยยาวหรือคุณจะพาครอบครัวมาอะไรได้หมดมันทำให้คุณมีชีวิตที่เลือกได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้เขารู้ว่าโปรเจกต์นี้มันจะแก้ pain point เขาได้ยังไงแล้วเขาจะฟังลิงก์ โอเคไหมครับแล้วก็ที่จะเคลียร์เยอะมากนะครับในช่วงเริ่มต้นก็คือเคลียร์เรื่องเวลาแล้วก็ความถนัด โอเคไหมนะครับอันนี้ต้องเคลียร์ตั้งแต่แรกเลยเวลากับความถนัดจะเคลียร์บ่อยมากนะครับเรื่องเวลาผมก็จะเคลียร์ว่า ทุกคนมีเวลา24ชั่วโมงเท่ากันแต่ทำไมชีวิตไม่เหมือนกันเพราะคนบริหารเวลาไม่เหมือนกัน ถามว่าเวลาเรา รู้สึกว่าเวลาเราน้อยเราเวลาน้อยเพราะอะไร เวลาเราน้อยไม่ใช่เพราะงานเรายุ่งนะเวลาเราน้อยไม่ใช่เพราะว่า เราลูกเล็กนะ คนลูกเล็กเนี่ย แล้วว่างและมีเงินเยอะก็มีนะจริงไม่จริง เข้าใจความหมายไหม คนที่แบบมีลูกเล็ก แต่มีเวลาว่างเยอะแยะเลยนะมีอิสรภาพในชีวิตแล้วมีรายได้เยอะด้วยเนี่ยก็มีแปลว่าลูกเล็กไม่ได้แปลว่าทำให้เรายุ่งไม่ใช่ งานยุ่งก็ไม่ได้แปลว่าทำให้เวลาเราน้อยนะไม่ใช่ครับ สิ่งที่ทำให้เวลาเราน้อยคือ5ปีที่แล้วเราไม่เจอเครื่องมือที่ทำให้เรามี passive income เยอะๆถ้าวันนี้เรามี passive income เยอะเวลาเราก็เยอะจริงไม่จริง ทางเดียวเลยที่คุณจะว่างได้คือคุณต้องมี passive income คุณถึงจะว่าง ไม่ใช่รอตกงานแล้วค่อยมาทำ <laughs> ถูกปะอย่างนั้นว่างแบบนั้นไม่ได้ทำหรอกถูกไหมมันต้องมี passive income ถึงจะว่างเพราะฉะนั้นจัดเวลาครับ เนี่ยคือเคลียร์เรื่องเวลามันไม่สำคัญว่ายุ่งหรือเปล่าสำคัญว่าอยากจะว่างไหมถ้ายุ่งเพื่อ active ยุ่งเพื่อยุ่งอย่างเดียวอ่ะก็ต้องยุ่งไปตลอดชีวิตอ่ะ ถูกไหมครับคุณปลูกอะไรคุณได้แบบนั้นอ่ะคุณปลูกมะม่วงคุณก็ได้มะม่วงคุณปลูกทุเรียนคุณได้ทุเรียนอ่ะถูกปะ คุณยุ่งกับ active มันจะได้ passive ไหมมันก็ไม่ได้ไง จริงไม่จริง ถ้าคุณอยากว่างคุณต้องมี passive นะครับก็จัดเวลามาเรียนรู้เรื่อง passive มาฟังลิงก์กันนะครับความถนัดเรื่องนี้ก็จะเคลียร์ตั้งแต่แรก คืองานทุกงานบนโลกวันแรกที่ทำไม่ถนัดอยู่แล้ว เราว่าจริงป่ะต่อให้เราได้ทำงานใน สายงานที่เราเรียนจบมาวันแรกที่เริ่มต้นทำงานก็ไม่ได้ถนัดซะทีเดียวนะก็ต้องเรียนรู้ใหม่นะจริงไหมแต่พอทำงานนั้นไปสักปี2ปี3ปีเป็นไงครับถนัดขึ้นเห็นไหมงั้นความถนัดไม่สำคัญครับสร้างได้ โอเคป่ะ แล้วก็อยากอีกเรื่องหนึ่งที่จะเคลียร์คืออย่ากลัวงานยาก โอเคไหมมันก็จะมีคนใหม่ๆที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดีนะแต่มันจะเป็นไปได้ไหมเราจะทำได้หรือเปล่าคนหลายคนก็คิดนะผมก็คิดนะในช่วงเริ่มต้น ผมก็จะพูดเรื่องนี้ว่าเฮ้ยอย่าไปกลัวเรื่องความยากง่ายความถนัดคืออย่างที่บอกคือทุกงานที่ทำมาแรกไม่ได้ถนัดหรอกแต่เดี๋ยวทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ ง่ายขึ้น แอมเวย์ไม่ได้ยาก มันแค่เป็นเรื่องใหม่เราแค่ต้องเรียน และที่สำคัญคือผมก็จะพูดเรื่องนี้บ่อยมากก็คือ ผมจะบอกเขาว่า อย่าทำแต่งานง่ายนะเพราะส่วนใหญ่งานง่ายเนี่ยมักให้ผลตอบแทนน้อยกว่า เราว่าจริงไม่จริง งานที่จะมีรายได้ที่ครอบคลุมทั้งครอบครัวดูแลคนในบ้านได้ดีมีชีวิตที่ดี มีความมั่นคงที่สูงเนี่ยงานนั้นต้องท้าทายกว่า งานง่ายๆอยู่แล้ว แล้วว่าคนรายได้ทำงานที่ให้รายได้เดือนละ 3,000 เหรียญกับทำงานที่ให้รายได้เดือนละ 20,000 เหรียญแล้วว่างานแบบไหนยากกว่ากัน ก็ต้อง 20,000 ป่ะ 3,000 ก็ต้องง่ายกว่า 20,000 อันนี้ผมพูดตรงๆนะ ถูกไหมอยู่แล้วอ่ะงานที่ได้รายได้เดือนละ 3,000 เหรียญ ง่ายกว่าทำงานที่ได้รายได้เดือนละ 20,000 เหรียญครับ แต่ถ้าทำงานที่ได้เดือนละ 20,000 เหรียญสำเร็จเนี่ยคนในครอบครัวจะสบายครับ นึกภาพออกไหม เราจะสบายครับ แล้วถ้าเป็น 20,000 ที่เป็น passive ได้ยิ่งดีครับ จริงไม่จริง งั้นอย่าไปกังวลเรื่องความยากง่ายถ้าชีวิตนี้ได้ทำงานง่ายนะ ไอ้เรื่องนี้หากที่น่ากลัวเพราะอะไรงานง่ายให้ชีวิตยาก ถูกป่ะงานง่ายให้ผลตอบแทนน้อย ให้ความมั่นคงน้อยให้เวลาน้อยให้ชีวิตยาก แต่งานที่ท้าทายนะสำเร็จแล้วจะได้ชีวิตที่ง่ายมากๆนะครับเนี่ยเคลียร์เรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็เคลียร์เรื่อง passive income นะครับก็เนี่ยแหละก็เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับเนี่ยก็จะเคลียร์เรื่องพวกนี้เยอะๆเคลียร์เยอะๆนะครับเขาก็จะฟังลิงก์ครับ เนาะแล้วก็เนี่ยตามแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็น wording เนาะก็แคปไปได้แคปไปได้นะครับผมก็เอามาฝากนะครับมันก็ต้องมีน้ำจิ้มบ้างอะไรบ้างนะครับ เนาะก็ฟังลิงก์แรลลี่นะจะทำให้เราเก่งโค้ดนะเปิดใจคนเก่งๆได้นะครับลูกพี่พูดไทยได้ก่อนเข้าโรงเรียนเพราะอะไรครับเพราะฟังที่บ้านทั้งวันเลยนะครับถ้าน้องพูดได้แบบพี่คิดว่าเพื่อนเห็นด้วยไหม แน่นอนถูกไหมก็ต้องมีคนเห็นด้วยอยู่แล้วแต่ทางเดียวที่น้องจะพูดได้แบบพี่คือน้องต้องฟังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแก้ปัญหาแบบลูกแมวลูกเสือคืออะไรครับลูกเสือทำไมครับลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ไม่ใช่นะครับโอ้นะครับเอาไม้ไปแหย่แมว เดี๋ยวหลับไงเดี๋ยวหลับนะครับ กาแฟไหมนะไม่ต้องนะครับเอาไม้ไปแหย่แมวนะครับแมวกัดไม้ถูกปะ เอาไม้ไปแหย่เสือ เสือกัดเราไงเสือแก้ที่ต้นเหตุไง ก็ต้องแก้ปัญหาแบบเสืออยากคืองานเหนื่อยมากเลยยุ่งไม่มีเวลานะแก้แบบเสือครับคือสร้าง passive income ครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตลอดไป ไม่ใช่แก้แบบแมวคืออะไรครับงานเหนื่อยไม่มีเวลาอยากนอนก็นอนแล้วพรุ่งนี้ก็มาเหนื่อยเหมือนเดิมนี่คือแก้แบบแมว ถูกไหมนะครับ เหนื่อยนอนคืนเดียวก็หายนะแต่จนเนี่ยนอนกี่คืนก็ไม่หาย ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแก้แบบเสือนะครับแล้วก็ตามนี้นะตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับ <laughs> อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วนะครับก็ ชวนคนมา ประชุมนะครับโอเคชวนคนมาประชุมก็ ตามนี้เลยนะสมมุติว่าเรามีพรวิเศษนะครับถ้าเราทำได้เนี่ย เราก็อยากจะมีเครือข่ายเป็นแสนเป็นล้านไหมนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือถ้าน้องมีคนในกลุ่มสัก1,000 คนเนี่ยจะไล่คุยทีละคนได้ไหม ก็ให้ทุกคนจัดเวลามาเรียนรู้ง่ายกว่าระบบทำให้เราทำงานง่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไอ้ยอแคปไว้แล้วกันนะครับ โอเคไหม งาน Bus Begin Bus Bridge นะครับก็เป็นระบบที่เราไว้ใช้ training คนที่เขาอยากทำธุรกิจแล้วเนี่ยมีคนที่เก่งมากๆเนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ยมา train ให้ เราเชื่อไหมว่าแบบเราก็ต่อให้เราเก่งแค่ไหนเราก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องเนาะแต่ถ้าให้คนที่เก่งที่สุดในแต่ละด้านมา train ให้เราว่าดีไหม ก็เราก็พาองค์กรมาเรียนนะครับ งาน Six Week New You นะครับก็เป็นงานสำหรับคนใหม่นะครับ เรื่องที่ยากที่สุดก็คือการทำให้คนเชื่อว่ามันดีและเขาทำได้ครับแต่งานนี้นะครับจะทำให้เขาเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตามดีไหมยังไม่จบนะเรื่องที่3ในเรื่องของการติดตามดีไหมคือเราต้องมาเช็คว่าเราได้พูดครบ9สไลด์ไปกี่คน นะครับ เรากดดันเขาไหมนะครับเราเคลียร์ความคิดเรื่องการจัดเวลาได้ไหมแล้วก็เขาชอบเราไหมตรงนี้ก็สำคัญมากนะครับทีนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ที่เช็คว่า เราติดตามดีนะครับที่เช็คว่าเราติดตามดีเนี่ยก็คือ เวลาเขาเจอปัญหาเนี่ย นะครับเขายังเลือกแอมเวย์หรือเปล่า โอเคไหมได้ยินแล้วนะครับตอนนี้ได้ยินแล้วครับโอเค เวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขายังเลือกแอมเวย์ไหมนะครับ เนาะก็ตรงนี้ก็สำคัญมาก นะครับคือผมว่า เราต้องไปฟังลิงก์เนี่ยครับการเคลียร์ความคิดของพี่บุ้งอะครับ ในแพ็ค14ไปฟังเลยอันนี้ไปแกะเลยนะครับแกะเลยและดีมากๆแกะและใช้ด้วย นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากครับแล้วก็ทำให้เขาเข้าใจว่าแอมเวย์ไม่ได้ยาก ความสำเร็จในชีวิตต่างหากที่ยาก ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง นะครับเล่านี้ให้ฟังเนาะก็ เป็น เอามาจาก ในรายการเจ๊งในกระดาษนะผมเห็นน่าจะแม็กมั้งแชร์นะครับก็ดีมากเลยนะครับเขาบอกว่า สมมุติเราทำธุรกิจขนาดเล็ก นะครับมาวิเคราะห์ธุรกิจกันนะครับถ้าเราจะมาทำธุรกิจขนาดเล็กธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กนะครับมีห้องประมาณ14ห้องโอเคไหมมีห้องประมาณ14ห้องนะครับเราต้องลงทุนประมาณ45ล้านบาทฟังให้ดีนะเราจะมีกำไรต่อเดือนเนี่ยประมาณ 260,000 ต้นทุนเนี่ยคิดจาก1คือค่าที่ดินนะครับตารางวาละ 120,000 นะครับแถวริมแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่นี่นะครับ เนาะที่ดิน100 วาก็เท่ากับประมาณ12ล้าน โอเคไหมที่ดินประมาณ12ล้าน ค่าก่อสร้างนะครับค่าก่อสร้างเนี่ยนะครับก็อาคารประมาณ 1,000 ตารางเมตรนะครับ <coughs> ก็ 17,000 ต่อตารางเมตรรวมตกแต่งด้วยอีก 13,000 ต่อตารางเมตรเนี่ย รวมค่าก่อสร้างแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30ล้านบาท แล้วก็ค่าอื่นๆจิปาถะอีก3ล้าน รวมแล้วได้45ล้าน นึกภาพนะนึกภาพนะ ทำโรงแรมนะครับห้องประมาณ14ห้องเนี่ยอยู่ทำเลประมาณนี้อาจใช้เงิน45ล้านนะครับ รายได้นะครับรายได้เนี่ยสมมติ1ห้องเนี่ยนะครับ ราคาห้องพักเฉลี่ยห้องละ 2,800 ประมาณ 2,800 นะครับถ้าพักเต็มทุกคืนจะมีรายได้ล้านหนึ่งแต่ว่าคิดจากความน่าจะเป็นก็คือพัก 50% โอเคไหมพัก 50% นะ ก็คือเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณ7ห้องต่อคืนโอเคไหมครับจะเหลือรายได้ประมาณ 590,000 แล้วก็มีรายได้อื่นๆด้วยเช่นค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม สุทธิรวมแล้วเนี่ยรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ 900,000 โอเคไหมครับประมาณ 900,000 รายจ่ายต่อเดือนประมาณ 600,000 กว่าค่าดูแลรักษานู่นนี่นั่นพนักงานอีกเยอะแยะ ค่าวัตถุดิบนู่นนี่อะไรเต็มไปหมดนึกออกปะนะ 640,000 นะครับ และกำไรก็จะอยู่ที่ประมาณ 260,000 นะถ้ากำไรอยู่ที่ประมาณ 260,000 เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ14ปีในการคืนทุนนะเอาแต่โอเคอาจจะมีข้อดีในการอาจจะขายต่อได้อะไรก็ว่ากันไป แต่มัน14ปีคืนทุนนะ แต่วันนี้ เราทำธุรกิจแอมเวย์นะครับสรุปง่ายๆคือ45ล้านเนี่ย14ปีคืนทุน แต่คุณทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยคุณดูตรงนี้เลยนะครับคุณมี6คนเอาจริงอ่ะเนี่ยคุณเป็นได้ถึงตรงนี้เลยนะ Founder EDC แล้วอะ รายได้ต่อเดือนเนี่ยแค่ดูแค่ monthly เลยนะ ตรงนี้แล้วว่า ถูกไหม คุณทำธุรกิจแอมเวย์ ให้สำเร็จอ่ะคุณมีรายได้มากกว่าเป็นเจ้าของโรงแรมเลยนะ มากกว่าเยอะด้วย <laughs> ถ้าคิดที่ตัวเลขนี้นะเข้าใจใช่ปะถ้าคิดที่ตัวเลขนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ถ้าที่เมืองไทยเนี่ยเป็นระดับ Executive Diamond นะรายได้รวมเนี่ยทั้งปีอ่ะประมาณนี้5.8 ล้าน เนาะรวมโบนัสรวมอะไรพวกนี้นั่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือ6คนเอาจริงกับ45ล้านอะไรง่ายกว่ากัน คือบางครั้งเนี่ยเวลายังไม่ได้รับผลลัพธ์ความสำเร็จในแอมเวย์เนี่ยมันไม่ใช่เพราะแอมเวย์ยากแต่เพราะความสำเร็จในชีวิตต่างหาก ที่มันยาก